สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นัดบ่ได้มากินโชว์เนาะค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้นัดจะพามาอ่า แกะถุงค่ะพี่น้องถุงนัดก็เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้แกะดีเนาะค่ะเอ่อเพราะว่านัดจะอ่า plan ว่าจะกลับบ้านปีหน้าจ้ะนัดก็เลยเอ่อรับปากพี่สาวไว้เนาะค่ะว่านัดจะซื้อของขวัญวันเกิดให้เพิ่นวันเกิดเพิ่นก็ผ่านมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าห้าปีเนาะค่ะบ่พ้อกันจ้ะพี่น้อง นัดก็เลยจะซื้อของขวัญไปฝากพี่สาวนัด เอ่อพอดีพี่สาวนัดอ่าเป็นคนแบบว่า เรียบร้อยนะคะพี่น้องเรียบร้อยประมาณว่าถ้าเปรียบเทียบกับนัดคือแบบเรียบร้อยคือผ้าพับไว้เลยจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสำหรับนัดนี่แบบเรียบร้อยแบบเอ่อ จังไดล่ะแบบพอกระเทินนะคะพี่น้อง <laughs> แบบว่าเอ่ออันนี้คือเปรียบเทียบแบบว่าระหว่างพี่สาวนัดกับนัดเนาะค่ะพี่น้องนัดก็มีความเรียบร้อยอยู่แต่ว่าก็บ่ได้แบบว่าเนียบคือพี่สาวเนาะค่ะแล้วก็อ่าที่สำคัญเนาะค่ะพี่สาวนัดเนี่ยเป็นคนแบบว่ากินเจเนาะค่ะกินเจตลอดชีวิตเนาะค่ะพี่น้องจ๋าบัดนี้อ่าพี่สาวนัดก็เลยว่า ถ้าซื้อกระเป๋าอย่าซื้อแบบว่าเป็นแบบว่าหนังสัตว์เนาะค่ะพี่น้องหนังสัตว์แท้ๆนะจ๊ะห้ามซื้อแบบว่าเป็นหนังสัตว์แท้ๆเพราะว่าเพิ่นกินเจนะคะพี่น้องก็เลยบ่อยากให้นัดซื้อแบบนั้นนะก็เลยซื้อแบบนี้มาให้เพิ่นเนาะค่ะนะก็ก็มีแบบหลายตัวเลือกอยู่จ้ะแต่ว่าเอ่อนัด เบิ่งในรูปภาพนะสั่งออนไลน์เอาจ้ะพี่น้องในเอ่อของ River Island เนาะค่ะ บัดที่นี่ นัดสั่งในรูปภาพนั้น มันน้อยจ้ะพี่น้องเพราะแต่นัดได้รับมื้อนี้สดๆร้อนๆเลยค่ะนัดได้รับมื้อนี้เอ่อปรากฏว่ากระเป๋ามันใหญ่กว่าในรูปภาพเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็โอเคดอกจ้ะพี่น้องพี่น้องว่าจังไหนจ๊ะ นัดเดี๋ยวนัดจะให้เบิ่งเนาะค่ะนัดเบิ่งในรูปภาพมันแบบน้อยๆอะค่ะพี่น้องคล้ายๆแบบกระเป๋าแบบอ่าสะพายยามเราออกงานเนี่ยประมาณเนี้ยจ้ะแต่ว่าพอแต่มาเห็นอันจริงมันก็ประมาณเนี้ยค่ะพี่น้อง แต่นัดก็ว่ามันก็มันก็โอเคดอกจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่านัดเดี๋ยวนัดต้องแกะเบิ่งมันเป็นสีดำค่ะ มันจะมีสีออกแบบน้ำตาลในรูปเนาะค่ะกับสีดำ อ่าพี่สาวนัดก็เลือกเอาสีดำค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเนาะค่ะว่า มันจะเป็นแบบใดเนาะค่ะ ซึ่งนัดครอบครัวนัดนัดมีพี่น้องนำกัน อ่าสามคนเนาะค่ะนัดมีน้องชายหล่าผู้หนึ่งแล้วก็ พี่สาวคนโตผู้หนึ่งแล้วนัดเป็นคนกลางจ้ะพี่น้องจ๋า ซึ่งทุกคนต่างก็มีครอบครัวกันหมดเนาะจ้ะ ซึ่งพี่สาวนัดเนี่ย เพิ่นจะกินเจตลอดชีวิตเนาะค่ะ กับแฟนเพิ่นสามีเพิ่นก็กินเจคือกันค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง มันก็งามดีเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยน่ารักดี แต่ว่ามันอยาก เอ่อนัดกับในรูปภาพคือแบบว่ามันมันน้อยแฮงนะคะพี่น้องมันน้อยๆแบบว่าน้อยกว่าที่เราเห็นของจริงน่ะค่ะแต่ว่าอันนี้ แต่ถามว่าพอดีกับนัดบ่นัดก็ว่าพอดีเด้อจ้ะพี่น้อง นัดว่าพอดีนัดมัก อยู่เด้อจ้ะเนี่ย งามอยู่จ้ะพี่น้องจ๋ากระเป๋าของ River Island เนาะค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดหม้องนี้เดี๋ยวสิเอาห่อไว้ให้เพิ่นคือเก่าเนาะค่ะก็สิมาพามาเปิดเบิ่ง อันนี้ก็เป็นเอ่อ มองหอยเนาะค่ะพี่น้องจ้าหอยโชว์ซื้อ เดี๋ยวนัดจะแกะให้เบิ่ง <laughs> ซึ่งได้รับมา ย้ำเช้าเลยค่ะไปรษณีย์มาหยอดกระเป๋าเก้าโมงเช้า เนาะค่ะ เดี๋ยว เขาก็ห่อดีดีจ้ะพี่น้องกันหลอกกันอันนี้นัดแกะออกนัดก็สิห่อไว้พี่สาวนัดคืน เพราะว่าเฮาใส่กระเป๋าเดินทางมันก็จะอันนี้เนาะค่ะ ส่วนน้องไส้หลานัดยังบ่ทันได้ ซื้ออิหยังให้อยู่จ้ะพี่น้องนัดก็ต้องแบบว่า อ่า ต้องเบิ่งอีกทีหนึ่งต้องถามเขาก่อนค่ะว่าเขาอยากได้หยังเนาะค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งสายเนาะค่ะว่าสายเขายาวส่ำใดจ้ะ กรรไกรอยู่ไสน้อเนาะ เดี๋ยวนัดขอตัวไปเอากรรไกรก่อนเนาะจ้ะพี่น้องกรรไกรแล้ว แล้วนัดจะห่อให้เพิ่นทีหลังค่ะ นัดจะมาตัดเบิ่ง ว่าเป็นจั่งใด อันนี้คือสายมันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะประมาณนี้เนาะค่ะ สายเขาก็จะยาวประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้า เห็นบ่จ้ะเนี่ย ความยาวของสายเขา มันก็จะเลื่อนๆแบบนี้จ้ะ <laughs> นะคะ มันก็งามดีจ้ะพี่น้องจ้า นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดข้างในเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใด เป็นแบบนี้เนาะค่ะ ข้างในก็จะเป็นเอ่อ สองช่องเนาะค่ะเนี่ยเป็นสองช่อง บ่มีซิปค่ะโล่งเลยสองช่อง แล้วก็ จะแต่ว่าจะมีซิปค่ะตรงกลางค่ะพี่น้องมีซิปมีซิปตรงกลางหม้องนี้จ้ะให้เฮาใส่ ของเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ซิปทั้งขอบนี่คือกันซิปทั้งขอบก็มีจ้ะ ประมาณนี้เนาะค่ะให้ใส่ของคือกัน แล้วก็ฝั่งทางนี้มีซิปบ่เนาะ ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางหน้านี่บ่มีซิปแล้วจ้ะมีซิปเอ่อสองซิปเนาะค่ะแล้วก็มีช่องสองช่องให้ใส่ของ แล้วก็มองทางหน้ามองนี่ก็จะเป็นเอ่อ เป็นแนวใส่ของคือกันค่ะพี่น้องเป็นช่องซื่อๆสองช่องค่ะไว้ให้ใส่ของคือกันน่าก็ว่าพื้นที่เขาก็ หลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามีสองช่องให้ใส่ของแล้วก็มีซิปอีกสองซิปเนาะค่ะก็ช่องข้างในเขาก็หลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ข้างหน้าอีกค่ะพี่น้องเนี่ยข้างหน้าเขาก็สามารถใส่ของได้อีก แบบว่าข้างในเขาแบบว่าใส่ของได้เยอะเลยค่ะพี่น้องจ้าใส่กระเป๋าตังค์ใส่นั่นใส่นี่ตามที่เราอยากใส่เนาะค่ะ อืมก็ถือว่าโอเคได้จ้ะพี่น้องจ้าน่าก็มักอยู่จ้ะ แล้วอันนี้เวลาเราปิดเนาะค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวหลุดซิปไว้คือเก่าก่อน มาเปิดก่อนอันพี่สาว <laughs> มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องมันนี่ก็ อ่าเฮาก็ แป๊บนะคะ ปิดไว้ นะมันก็จะลงล็อกของมันเองค่ะพี่น้องจ้าประมาณนี้ค่ะข้างท้ายก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ ข้างล่างเขา ข้างๆก็ประมาณนี้จ้ะข้างๆ นะ หมู่นี้ก็เป็นอันห้อยเนาะค่ะ ตาอัน เป็นเอ่อของยี่ห้อ River Island เนาะค่ะพี่น้องจ้าถามว่ากระเป๋าใบเนี่ยมันราคาเท่าใดเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้มันสี่สิบปอนด์ค่ะก็ตีซะว่า สองพัน บาทเนาะค่ะพี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะแต่น่ะบ่รู้ว่าค่าเงินมันขึ้นลงแค่ใดเนาะค่ะแต่น่ะก็ตีประมาณ สองพัน บาทกระเป๋าใบนี้เนาะจ้ะซึ่งมันมีอยู่สีดำแล้วก็สีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาลก็งามไปอีกแบบจ้ะแต่ว่าน่ะก็มักสีดำคือพี่สาวนัดอยู่เนี่ยสีดำก็งามไปอีกแบบจ้ะงามแบบเรียบๆค่ะพี่น้องจ้าเนี่ยจ้ะ สองพัน ก็โอเคค่ะพี่น้อง น่าจะจะบอกว่าตัวจริงน่ะใหญ่กว่าในรูปด้วยค่ะในรูปเนี่ยเบิ่งแบบคล้ายๆว่าน้อยกระทัดรัดจ้ะเบิ่งน้อยอ่าจนน่ะคิดว่าเอ๊ะมันน้อยเกินไปหรือเปล่าเนาะมันจะใส่ได้หลายบ่แต่พอมาได้รับของจริงแล้วมันใหญ่กว่าในรูปแล้วก็ช่องใส่ของมันหลายกว่านะคะพี่น้องจ้า อ่าเกิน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 คาดเกินที่เฮาคิดนะคะพี่น้องจ้าก็โอเคแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเราสายก็เป็นแบบนี้จ้ะสายเป็นแบบนี้ไว้พี่สาวสะพายออกงานหรือว่า อ่า ไปทำงานเนาะค่ะแล้วแต่เพิ่นสิใส่เนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ของขวัญอ่าเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้องจ้านัดก็บ่ได้ร่ำรวยอีหยังเนาะค่ะพี่น้องจ้าก็ นัดบ่ได้กลับบ้านดนแล้วจ้ะนัดก็เลยอยากเอ่อซื้อของฝากไปให้พี่สาวนัดเนาะค่ะพี่น้องจ้า รู้บ่ว่าพี่สาวนัดนัดถามว่าอยากได้หยังพี่สาวนัดบอกว่าซื้อกระเป๋าผ้ามาให้เอื้อยแหน่แบบว่านัดแบบอึ้งเลยแบบในความรู้สึกนัดว่า อ่าถ้าเฮาคิดว่าคนอื่นถ้าเฮาถามเนี่ย เขาเจ้าคงสิบ่บอกว่ากระเป๋าผ้าเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่พี่สาวนัดเพิ่นกินเจค่ะเพิ่นบอกว่าซื้อกระเป๋าผ้าแบบถูกๆมาให้เพิ่นแหน่ว่าซั่นน่ะ นัดก็เลยรู้สึกว่า <coughs> เพิ่นแบบเป็นคนแบบว่า อ่าใจดีแล้วก็ใจเย็นมากๆแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าถ่อมตน ซึ่งน้องได้ยินคำนี้แบบ อึ้งแบบว่าอิหยัง <coughs> น้อง อยู่เมืองนอกก็จริงแต่ว่าน้องก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยังแต่ว่า ถามว่ามีปัญญาซื้อกระเป๋าให้พี่บ่ก็ซื้อได้อยู่จ้ะซื้อได้ที่เฮาเท่าที่เฮาซื้อให้ได้เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่านั่นก็ ดีใจที่มีพี่สาวแบบว่าเป็นคนดีเนาะค่ะพี่น้องเป็นคนดีแล้วก็เอ่อ แล้วก็แบบคอยเตือน <coughs> แล้วก็คอยเตือนคอยสั่งสอนน้องให้เป็นคนดี นัทก็ ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะน้ำตามันสิไหลเพราะว่า ห้าปีแล้วค่ะพี่น้องนะบ่ทันได้กลับบ้าน ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะมื้อนี้มาแบบเจ้าน้ำตาเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องมาแบบในสายแบบนางเอกเจ้าน้ำตาเนาะค่ะพี่น้อง นางเอกคือนางมารร้ายก็บ่จักเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แบบคิดฮอดบ้านแรงค่ะพี่น้องห้าปีแล้วค่ะนัทยังบ่ทันได้กลับบ้าน ไป กราบเท้าพ่อแม่เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้มาแบบเจ้าน้ำตาอีหลีค่ะพี่น้องจ๋าคิดฮอดบ้าน ก็ด้วยแบบว่า เอ่อ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แบบ เอ่อ โควิดเนาะค่ะ มันก็ ช่วงโควิดมันก็ลางานบ่ได้ แล้วก็เอ่อทางเมืองไทยก็ต้องแบบว่ามีการกักตัวจั่งซั้นจั่งซี้มันแบบว่ายุ่งยาก ก็เลยกลับบ้านบ่ได้บัดนี้ก็หลังจากแบบว่าโควิดมันแบบว่า เอ่อ เริ่มจะอันนี้เนาะค่ะพี่น้องบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มจะคลี่คลาย บัดนี้นัทก็เลย พยายามแบบว่าลางาน ขอเจ้านาย ขอบอส นัทก็ลาบ่ได้ ว่าจะกลับ ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ นัทก็ ว่าจะลางานปีที่แล้วนัทก็ลาบ่ได้ก็เอ่อ นัท จะลางานตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋าคุยกับบอส อ่าบอสก็ให้ช่วยงานต่อเนาะค่ะเพราะว่า อ่าคนขาดแล้วก็มีอีกผู้หนึ่งเขาเจ้าป่วยเขาเจ้าก็หยุดงานยาวเลยหลายเดือนเลยก็บ่ได้มาเฮ็ดงานคนขาด ก็เขาเจ้าก็เอาแต่เอเจนซีมาแทนเนาะค่ะพี่น้องบัดนี้ ก็เหลือแต่นัทกับหัวหน้าสองคนงานก็ขาดคนงานก็หลายขึ้นกว่าเก่านัทก็ต้องเฮ็ดงานในพื้นที่เสี่ยงที่แบบว่ามีคนติดโควิดซึ่งจังหวะนั้นคือแบบ มีคนติดโควิดตั้งยี่สิบเจ็ดคนน่ะค่ะพี่น้องเบิดเลยในในในอันงานในที่ณสถานเอ่อ ดูแลผู้สูงอายุน่ะค่ะคือแบบเขาเจ้า ติดโควิดเบิดทุกคน แล้วนัทก็เฮ็ดงานในหั้น เสี่ยงคือกันจ้ะแต่ว่านัทก็รอดมาได้นัทบ่ติดเลยค่ะพี่น้องจนมีแบบว่าเพื่อนๆที่ทำงานเขาเจ้าแบบติดแบบตั้งห้าหกรอบเขาเจ้าก็ถามนัทว่านัท อ่าเธอไปทำอะไรมาทำไมเธอถึงไม่ติดโควิดนัทก็เลยว่านัทก็กินสมุนไพรไทยนี่แหละนัทรู้ว่าอาการนัทมีอาการใกล้เคียงแต่ว่า นัทก็รีบกินลัดเลยหรือว่ากินยาลัดนะคะประมาณนี้คือแบบว่านัทจะบ่ปล่อยเจ้าของแบบว่าทรุดโทรมนัทจะกินยากินสมุนไพรอ่าที่เรามีในครัวเรือนน่ะค่ะพวกตะไคร้พวกเอ่อใบบักกูดพวกหอมแดงยามนัทเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนัทก็จะใส่สมุนไพรเน้นสมุนไพรเยอะๆแล้วก็กินสมุนไพรเยอะๆนะคะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะแล้วก็บวกกับกินยาถ้าเรารู้สึกว่าอาการอาการนัทแบบคล้ายๆคือสิเป็นโควิดนัทก็บ่เป็นนัทคือว่าทุกครั้งที่นัทมีอาการนัทจะกินลัดเลยแล้วก็เฮ็ดงานเนี่ยจะต้องล้างมือล้างล้างบ่อยมากเลยค่ะ อ่าเข้าห้องไปทำความสะอาดนัดก็เข้าห้องทำความสะอาดคนป่วยนัดก็ใส่แบบมิดชิดเลยค่ะอยู่ในห้องก็ล้างออกมานัดก็ล้างทาเจลทาแขนจนแขนลอกจนมือลอกค่ะพี่น้องคือว่าแบบป้องกันแบบว่าเท่าที่แบบนัดสิเฮ็ดได้เนาะค่ะเพราะเรารู้ว่าเออเขาติดโควิดเราต้องเฮ็ดจั่งใดเราต้องดูแลเจ้าของจั่งใดเนาะค่ะแต่ว่าบางคนเขาเจ้าแบบว่าดูแลแต่เขาเจ้าแบบเอ่อแบบอาจจะเผลอเรออาจจะมักง่ายไปหน่อยจั่งซี้เขาเจ้าก็ติดเนาะค่ะ บัดทีนี้ก็นั่นล่ะค่ะนัดก็ สู้สู้จนทุกวันนี้จนจน เฮ็ดงาน บางที วันหยุดก็บ่ได้หยุดวันวันหยุดก็ไปเฮ็ดงานเพราะว่าคนบ่พอเนาะค่ะ จนทุกวันนี้ก็โควิดก็ หายเบิดเนาะค่ะพี่น้องคนในคนป่วยในหั้นก็บ่บ่เป็นโควิดแล้วเนาะค่ะก็มีแบบว่าคนเสียชีวิตจากโควิดก็มีอยู่ประมาณ สองสาม ท่านเนาะค่ะที่ เสียชีวิตเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคบ่มีอิหยังแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ปลอดภัยเคลียร์ซุสิ่งซุอย่างเนาะค่ะ อ่าก็อ่าโควิดก็เริ่มโอเคเริ่มเคลียร์เริ่มอิหยังซุอย่างแล้วนัดก็เลยแล้วก็เริ่มมีคนมาทำงานอ่าเพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะนัดก็เลยขอลางานเถ้าแก่ว่านัดคิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดพ่อแม่แรงเนาะค่ะพี่น้องจ๋าห้าปีแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้กลับบ้าน คือแบบว่าความรู้สึกเราเนาะค่ะพี่น้องเรา ไกลพ่อไกลแม่เรามาห้าปีเนาะค่ะพี่น้อง คือนัด นัดเคยกลับบ้านทุกปีค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากโควิดนัดก็ บ่ได้กลับบ้าน เนาะค่ะนัดก็ความคิดฮอด พ่อแม่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าอยากกลับไปหาเพิ่น ทั้งเป็นห่วง พ่อแม่ ห่วงครอบครัวเนาะค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะที่มื้อนี้แบบว่าเจ้าน้ำตานิดนึงเพราะว่าคิดฮอดบ้านแรงจ้ะพี่น้องอยากกลับบ้าน อยากไปหาพ่อแม่ เพราะว่าอยู่นี่ อยู่นี่นะก็บ่มีผู้ใดหรอกค่ะก็อยู่แต่กับแฟนมีแฟนลูก แต่ว่าปู่ย่าน่ะก็เสียเบิด ปู่ย่า ปู่ย่าก็เพิ่งเสียไปเนาะค่ะพี่น้องปู่เสียก่อน มาทีนี้ แม่ย่าน่ะก็มาเสียตาม ทั้งคู่ก็เป็นเอ่อโรคมะเร็งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็น่ะก็บ่มีไผแล้วตอนนี้ แต่กี้ก็ยังว่ามีย่ายังอุ่นใจอยู่เพิ่นก็เป็นทั้งพ่อแม่แทนพ่อแม่นัดได้เนาะค่ะ แม่ย่าน่ะก็เพิ่งเสียไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยแบบอยากกลับบ้านเนาะค่ะเรื่องของเรื่องอยากกลับบ้าน อยากไปหาพ่อแม่ ห้าปีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยบอกเถ้าแก่ว่าห้าปีแล้วฉันบ่ไหวแล้ว ฉันคิดฮอดบ้านแรง นั่นล่ะค่ะเถ้าแก่ก็เลยบอกว่าให้เขียนจดหมายบัดนี้พอแต่ได้เขียนจดหมายไป นัดก็บ่ได้คำตอบ บ่ได้คำตอบ เถ้าแก่ก็เลยบอกนัดใหม่ว่า ให้นัดเขียนจดหมายแบบว่าร้องขอ นัดก็เลยเขียนจดหมายร้องขอใหม่เนาะค่ะ เพื่อที่จะขอกลับบ้าน เพราะว่าเถ้าแก่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับเถ้าแก่ เถ้าแก่เพิ่นอนุญาตอยู่ แต่ว่า อ่า หัวหน้าแบบว่าชั้นสูงนะคะพี่น้อง เพิ่นแบบว่าต้องการแบบจดหมายแบบว่าเขียนแบบว่าร้องขออีหลี แล้วก็กำหนดวันเวลาไปจักมื้อจักมื้อจั่งซี้ เขาบ่อนุญาตให้นัดกลับ เขาบ่อนุญาตให้กลับ เขาบ่อนุญาตให้ลางานประมาณสามอาทิตย์เนาะค่ะ เขาให้กลับแค่สองอาทิตย์ แต่ว่าหลังจากหั้นนัดก็คล้ายๆว่านัดจะโทรลาป่วยอิหยังก็แล้วแต่เราสิสิเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่านัดสิใช้วิธีแบบว่าลางานประมาณสองอาทิตย์ แล้วก็ อ่า ที่เหลือนั่นคือแบบว่าเราก็ อ่า ประมาณว่าโทรป่วยเอาก็ได้ เพราะว่าเรากลับบ้านนานนานทีเราก็อยากอยู่กับพ่อแม่เราโดนโดนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ ก็เลยมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ที่แบบว่าเจ้าน้ำตาต่อหน้าเพื่อนๆ เพราะว่ามันอยู่ในใจเราน่ะค่ะพี่น้อง เราคิดฮอดบ้านแรงค่ะพี่น้อง อยากกลับบ้าน แต่มันก็บ่ได้กลับเนาะค่ะ แต่ว่า plan สิกลับก็ อ่า ตอนนี้ก็ค่าเครื่องบินอิหยังนัดก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็พยายามเก็บตังกลับบ้านเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาระบายใน YouTube <laughs> จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องจ๋า นัดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ มื้อนี้นัดมาแบบเศร้าๆ มาแบบ อ่า เจ้าน้ำตาแหน่เนาะค่ะ เพราะว่าคิดฮอดบ้านแรงจ้ะ ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัดแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดไปลงจ้า สำหรับมื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ